ต่อมาเราก็มาทำด้ามมีดกันนะครับ ซึ่งไม้ในวันนี้ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นไม้ชิงชันที่เหลือจากการทำด้ามขวานของคุณพ่อ ไม้ท่อนนี้นะครับผมยังจำได้ดีเลยว่ามันมาจากขวานด้ามไหน อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าเศษไม้เนี่ยเราไม่เคยทิ้งเลย เราเก็บเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ซึ่งเราก็พยายามใช้ไม้ทุกชิ้นอย่างมีคุณค่าให้ได้มากที่สุดครับ การทำด้ามมีดในวันนี้นะครับผมก็จะทำออกมาในแบบเบสิกธรรมดาง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะทำให้คุณน้าเนี่ยเอาไว้ใช้งาน ต่อมาเราก็จะมาเจาะรูยึดหมุดด้ามมีดเข้ากับตัวใบมีด ผมจะใช้กระดาษกาวนะครับแปะตัวใบมีดกับด้ามเข้าด้วยกัน เวลาเจาะเนี่ยมันจะได้ไม่เคลื่อน และก็ใช้สว่านแท่นมือหมุนนะครับเจาะรูลงไป แต่ผมก็เจอปัญหาครับ ดอกสว่านมันเจาะเหล็กไม่เข้าอีกแล้ว ผมเลยต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นดอกเจียคาไบครับ มันถึงจะเจาะเข้า ผมเสียดอกสว่านไปหลายตัวเลยนะครับกับใบมีดตัวนี้ และปัญหาก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับ เพราะว่า ดอกคาไบก็หักตามไปอีกตัวหนึ่ง ผมก็เลยต้องแก้ไขสถานการณ์โดยใช้ตะไบหางหนูนะครับค่อยๆขยายรูไป เสียเวลาไปประมาณครึ่งวันนะครับกับการเจาะรูสองรูนี้ เพิ่งจะเคยเจอเหล็กที่มันเจาะยากก็วันนี้เนี่ยแหละครับ ใส่แท่งทองเหลืองลงไป แล้วก็ใช้ค้อนตุ้มนะครับตีลงไปบนแท่งทองเหลืองให้มันขยายออกเพื่อล็อกด้ามกับใบมีด และผมก็จะมาลับคมมีดด้วยหินเจียมือหมุนเพิ่งได้มาเลยครับตัวนี้ ไว้มีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ